ต้อนรับพี่เกดกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เฮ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 ปรบมือกันสักนิดหนึ่งนะคะ หัวข้อในวันนี้ของเราเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของความที่แบบ เออไม่ยุติธรรมหรือว่าไม่โปร่งใสอะเนาะ ซึ่งมันเกิดขึ้นในสังคมไทยและสังคมทุกประเทศนั่นแหละนะคะ ถ้าเกิดในเรื่องของการแข่งขันเนี่ย เราก็จะเห็นว่าง่ายๆเลย เวลาตั้งแต่เด็กเนาะ การสอบหรือว่าเอ่อการที่แอบรู้โพยล่วงหน้าเนี่ย อันนี้มันมันก็ไม่แฟร์แล้วถูกไหมคะ คือ
ใช่
ถ้าเทียบกับคนที่ตั้งใจอ่านหนังสือมา หรือว่าคนที่แบบเราไม่อ่านหมดทั้งเล่มหรอก แต่เรารู้ว่าข้อสอบจะเป็นแนวนี้แนวนี้ แล้วเราก็เก็งมา เราก็จดคำตอบไว้ แล้วก็เอาเข้าไป อย่างเงี้ยก็คือมันเป็นการขี้โกงนะคะ เพราะฉะนั้นการแข่งขันแบบไม่โปร่งใสเนี่ย ใครๆก็ไม่ชอบกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้มันก็จะมีข่าวออกมาเวทีขาอ่อนนะเนาะ
อืมใช่เลยก็แบบเดือดกันมากเลยซึ่งในความเป็นจริงเราก็ไม่รู้หรอกว่าหัวกับกรรมการหรือเปล่าหัวกับใครหรือเปล่านะคะหรือเอ่อบริษัทที่เอ่อส่งเข้ามาแล้วแบบว่ามันจะต้องเป็นองค์กรเป็นเอ่อเขาเรียกโยงใยเป็นธุรกิจองค์กรอะไรกันหรือเปล่าเราไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง
อืม
สิ่งหนึ่งเนี่ยที่แอบสังเกตได้นะคะก็คือว่าคนจะไม่พอใจถ้าในเรื่องของการแข่งขันนั้นน่ะ มันถูกปูด้วยการเอาเปรียบนะคะปูทางด้วยการเอาเปรียบให้ให้มีเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนได้มีข้อได้เปรียบมากกว่าคนอื่นอ่ะยกตัวอย่างเนาะแบบ
ค่ะ
เอ่อถ้ารู้คำตอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอ่ารู้อ่าเป็นตัวเก่งจากการที่เป็นเด็กของใครของใครอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องแข่งก็เอาคนนี้ขึ้นไปรับตำแหน่งเลยอะไรอย่าง
อืม ก็น่าเกลียดไงสังคมเขาจะวายไงก็ต้องแบบเหมือนกับมีการพอเป็นพิธีกล้อมแกล้มซึ่งสมัยก่อนเนี่ยปัญหาเหล่านี้มันมีมานานนะแบบโอ้เด็กคนนั้นเด็กเส้นหรืออะไรแต่นี้เราก็ไม่รู้เท็จจริงตื้นลึกหนาบางเป็นอย่างไรแต่พอมาในยุคปัจจุบันที่แบบอ้าวอ่าปรากฏว่าผู้ที่เขาบอกว่าเขาไม่ไม่ได้เป็นผู้จัดการเขาบอกว่าเป็นเปรียบเสมือนกับโบรกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนแบบรับงานให้ในบางทีบังเอิญว่าได้ทำงานในกองประกวดหรืออ่าในในบางกรณีในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็อาจจะเจอเจอเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสอบเข้าอะไรต่างๆที่เราก็จะเห็นว่าเอ้าอยู่ดีๆแบบคนนี้ทำไมไม่ค่อยตั้งใจหรืออะไรก็ตามแต่อยู่ดีๆก็แบบว่าเข้าไปได้ง่ายๆสบายๆอันนี้เราก็รับรู้แล้วว่ามันมันไม่ยุติธรรมและแน่นอนค่ะว่าผู้ที่ได้เข้าไปถามว่าจะมีคุณภาพอย่างแท้จริงไหมมันก็คงไม่ใช่อะนะ
ใช่ คือพี่เกดมาสังเกตเรื่องเนี้ยนะเป้แบบเราเราไม่ได้เราไม่ได้เรียกว่าปฏิเสธหรอกว่าถ้ามันมีคนเก่งได้รับชัยชนะอ่าหรือว่าเหนือกว่าคนอื่นได้รับตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเขาเก่งจริงแต่ถ้า สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะคือถ้าเรารู้สึกว่าเราโดนขี้โกงเราโดนโกงอ่ะอย่างสมมติจะสอบบรรจุตำแหน่งอย่างเงี้ยนะคะโอ้เราทำรายงานมาดีทั้งชีวิตมีผลงานดีแต่อยู่ๆได้ใครก็ไม่รู้ที่นั่งตัดเล็บตะไบเล็บทั้งวันเนี่ยไปรับตำแหน่งนั้นแทนเราอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าอ่ะสุดท้ายแล้วมันวัดกันที่อะไรมันวัดกันที่ความสามารถหรือวัดกันที่ว่าคุณเป็นเด็กของใครอะไรอย่างเงี้ยมันมันทำให้คนเนี่ยกระเพื่อมนะคะกระเพื่อมมีจิตใจที่กระเพื่อมเพราะว่าเราไม่ชอบเราเกลียดการขี้โกงถ้าจะต้องมีการแข่งขันกันมันก็ต้องเอาคนที่ดีที่สุดเก่งที่สุดเข้ามาแต่สิ่งที่พี่เกดจะมาตีแผ่ตรงนี้นะคะว่าเอ่อพอพูดถึงเรื่องของการแข่งขันเรื่องของชัยชนะเนี่ยหลายๆคนให้ค่าให้ราคามากมากเลยแล้วก็บอกว่าสมัยนี้ใครๆก็อยากที่จะเหนือกว่าคนอื่นอยากที่จะแบบเป็นที่หนึ่งถึงห้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะอย่างเรียนเนี่ยเมื่อก่อนก็ต้องเก่งกว่าคนอื่นเนาะติดเขาบอกว่าเรียนเนี่ยเราต้องเก่งกว่าติด top five หรืออะไรก็ได้จากเดิมที่เรียนแค่เอาความรู้ก็เรียนเพื่อที่จะไปแข่งขันได้ให้ได้รับผลประโยชน์อะไรสักอย่างชัยชนะ การว่าความให้ได้ชัยชนะอ่า เดี๋ยวเมื่อก่อนเนี่ยก็จะต้องเป็นการว่าความเพื่อที่จะให้เขาเรียกว่าผู้ที่เสียหายเนี่ยได้รับชัยชนะแล้วก็ได้รับการชดเชยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนมาเป็นว่าความอย่างไรก็ได้ให้ใครก็ได้ ให้ลูกความของตัวเองชนะดังนั้นเนี่ยมันถึงเกิดคำถามขึ้นนะคะว่าเออ เราจะต้องแข่งขันแบบนี้ไปทำไมทำไมเราจะต้องได้ชัยชนะด้วยวิธีที่แสนสกปรกต่ำตมมันเกิดอะไรขึ้นกับจิตใจของผู้เข้าแข่งขันในสมัยปัจจุบันขนาดนี้
อืม
ถ้าเป็นเป้มองเป้มองว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็แน่นอนค่ะว่าความอยากก้าวหน้าในชีวิตถ้าได้มีตำแหน่งหรือว่าการผ่านเข้าไปในองค์กรอะไรก็ตามที่เป็นที่ได้รับการยอมรับหมู่มากในสังคมคุณก็จะมีเครดิตในชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอน
เครดิตที่ได้มาด้วยวิธีการผิดๆที่แสนจะถูกเติมเต็มไปด้วยจิตใจที่บิดเบี้ยวเนี่ยเหรอคะแล้วเราจะเป็นคนที่แบบน่ารักที่แสนสง่างามที่กล้ายืดอกภูมิใจกับตำแหน่งนั้นที่ได้มาได้อย่างไรตรงเนี้ยมันถึงบอกว่าเออหลายๆคนอาจจะบอกว่า ถ้าเราเก่งกว่าเราชนะเราได้รางวัลตรงนี้มาเนี่ยเราจะได้โอกาสที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของตัวเอง
อืม
พี่เกดว่าจะเก่งกว่าใครมันไม่ใช่เรื่องผิดแต่ต้องเก่งกว่าในทางที่ถูกไม่เอาเปรียบใคร
ค่ะ ค่ะ
มันถึงจะเป็นเรื่องที่โปร่งใสใสสะอาดและดูหมดจดสง่างามไง
ใช่
ฉะนั้นแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาตีแผ่ในเรื่องของเนี่ยว่าการหลงรักการแข่งขันการไขว่คว้าชัยชนะของใครหลายๆคนรวมถึงตัวเราเองด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันสร้างจิตใจที่ไม่น่ารักให้กับเราได้ยังไงเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าหลายๆครั้งหลายๆเวทีการประกวดอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็มีไม่น้อยที่ผู้ที่ไม่ได้ตำแหน่งเลยผู้ที่เข้ารอบสิบคนสุดท้ายหรือว่าห้าคน ผู้ที่ได้เป็นรองกลับกลายว่าในอนาคตเนี่ยเขากลับมีชื่อเสียงมากกว่าประสบความสำเร็จมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เป็นการการันตีอะไรว่าเวทีนี้การแข่งขันนี้จะทำให้ชีวิตคุณนั้นไปสู่ดวงดาวนะคะมาคุยกันต่อนะคะพี่เกดคะในยุคปัจจุบันนี้การแข่งขันมันเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมรภูมิการทำธุรกิจการเรียนนะคะหรือว่าการที่เราอยากจะเข้าไปในสถาบันนะคะองค์กรการทำงานโรงเรียนหรือแม้แต่การประกวดต่างๆนะมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่เราบางทีอาจจะไม่ได้รู้ตัวเพราะว่าเราก็ไม่ได้ก้าวเข้าไปในสนามแข่งขันอย่างจริงจังแต่ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าอุ๊ยบางคนก็ ก็โกงเพื่อที่จะได้ทางลัดได้เร็วกว่าสู่ความสำเร็จมีเครดิตในชีวิตต่อยอดนู่นนี่นั่นไปโดยที่ก็ไม่รู้สินะเอ่อทำบางคนคิดแบบนี้จริงๆว่าทำดีก็ไม่รู้จะส่งผลในชาตินี้หรือเปล่าเขาก็ไม่ได้เชื่อในเรื่องของบุญบาปอย่างเงี้ยพี่เกด
ก็ไม่ต้องเอ่อถ้าจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่อาจจะต้องมองให้เห็นนะเนาะว่าเอ่อคุณอาจจะมีชีวิตที่สูงขึ้นดีขึ้นกว่าคนอื่นในขณะที่มีจิตใจที่แสนจะสกปรกต่ำตมคู่กันไปด้วยเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
คือถ้าจะเป็นคนที่แบบดูเหมือนมีชีวิตที่ดีแล้วแบบกล้าภูมิใจกับตรงนั้นเนาะบอกว่าโอ้วันนี้ใส่สูทเอ่อมีรถประจำตำแหน่งเท่ดีแต่ว่าก็สภาพจิตใจแสนสกปรกโสมมไม่มีใครจริงใจด้วยแล้วก็ไม่ได้มีใครชื่นชอบ
ค่ะ
ถ้าจะกล้าภูมิใจพอใจกับตรงนั้นมองแค่
อืม
ชีวิตที่ดี
ค่ะ
ในตรงนี้เนี่ยพี่เกดก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าในส่วนที่พี่อยากจะชวนกันมาอาจจะไม่ต้องเชื่อในเรื่องของภพชาติอะค่ะแต่สิ่งที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยกล้าภูมิใจแล้วก็พอใจกับตัวเองได้อย่างแท้จริงเนี่ยพี่เกดว่าคือจิตใจที่สูงส่งที่มีความสามารถนะคะในการพิฆาตเอาชนะหัวใจที่ไร้คุณธรรมไร้มโนธรรมของตัวเองได้พี่เกดก็ยังชื่นชมชื่นชมแล้วก็เชิดชูในจุดนี้มากกว่าพี่เกดยังรู้สึกให้เกียรติให้ค่าให้ราคากับคนทำงานยกตัวอย่างเกษตรกรแถวบ้านนะคะที่เขาก็ไม่ได้แต่งตัวใส่เสื้อผ้าสวยๆไม่ได้มีเกียรติไม่ได้มียศตำแหน่งอะไรเนี่ยแต่ทำงานด้วยรอยยิ้มด้วยความดีใจเขายังดีกับคนใกล้ตัว ดีกับลูกน้องของเขาดีกับเพื่อนที่มาช่วยเก็บเกี่ยวผลิตผลด้วยกันคนคนนี้ดูมีค่ามีราคามากกว่า พวกเราเนี่ยอาจจะให้ค่ากับการแข่งขันเรานิยมให้ความนิยมกับการเอาชนะเนาะเราแห่กันให้ราคากับการต้องเก่งกว่าเหนือกว่า คนอื่นมาแทบทั้งชีวิตเลยแต่สำหรับตัวพี่เกดเนี่ยพี่เกดอยากให้กลับมาเนาะว่า ชีวิตที่ไม่ต้องแข่งขันเนี่ยจริงๆมันเป็นชีวิตที่สงบหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องแข่งเพื่อผลักดันศักยภาพของตัวเองเราจะได้รู้ว่าเราเก่งขึ้นดีขึ้นนะคะถ้ามันเป็นด้วยเหตุผลที่ว่าเราเก่งขึ้นดีขึ้นกว่าตัวเราในเมื่อวานแล้วผลพลอยได้มันคือโอกาสที่ดีๆของชีวิตอันนี้พี่เกดสนับสนุนแล้วก็ถือผู้เชียร์ชูธงให้เลยนะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นในเรื่องของการปูทาง
อืม
แบบที่ไขว่คว้าเอาชัยชนะจะทำอะไรก็ได้ด้วยวิธีการไหนก็ได้ให้ได้เงินมาเยอะๆได้ตำแหน่งได้ผลประโยชน์ได้งานได้นู่นได้นี่ได้นั่นด้วยวิธีการที่แสนกระแสนสกปรกตรงนี้ พี่เกดไม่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 ได้ชื่นชม
ค่ะ
อาจจะรู้สึกว่าไม่แคร์ฉันไม่ได้ต้องการการชื่นชมจากคนทั่วไปฉันแค่ต้องการชีวิตที่ดี
อืม อืม
คำว่าชีวิตที่ดีเนี่ยคือชีวิตที่ไม่ได้แปดเปื้อนกับอะไรที่มันเลวๆถ้าคุณจะบอกว่าวันนี้คุณมีบ้านอยู่มีงานทำมีเงินรางวัลมีอะไรที่เหนือกว่าคนคนอื่นเนี่ยคือชีวิตที่ดีมันก็ดีในแบบที่คุณจะเชื่อศรัทธาและเข้าใจแต่สำหรับใครอีกหลายๆคนนะคะเขาก็ยังพี่เกดก็แอบเชื่อนะว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังศรัทธาในความดีแต่ยังไม่สบช่องที่ความดีเนี่ยมันจะผลิตผลเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยใช้วิธีการไม่น่ารักบ้างก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ทางเลือกเลือกของใครๆนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นกลับมาที่ตรงนี้ค่ะอย่างตัวพี่เกดเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยอยากเก่งอยากเหนือกว่าคนอื่นอยากเป็นนักพูดที่เก่ง
อืม
นักพูดที่ตามท้องตลาดที่เขาดังๆกันอยู่ตอนนี้
ค่ะ
อยากเป็นหมอดูที่เก่งที่แบบคนซูฮกยอมรับนับถือ
อืม
เคยอยากเหนือคนอื่นมานะคะแต่ว่าสิ่งที่มันอยู่ควบคู่กับการผลักดันศักยภาพตัวเองอะคือใจที่ร้อนรนของตัวเองค่ะหมกไหมอิจฉาเขาบ้างโอ้ทำไมเราพูดดีขนาดนี้ทำไมไม่มีคนจ้างเราทำไมเราพูดดีขนาดนี้ค่าจ้างของเราน้อยกว่าคนอื่นทำไมไม่ติดท็อปไม่อะไรประมาณนี้ค่ะคิดเข้าข้างตัวเองตลอดเวลาและที่สำคัญคือมีใจที่หดหู่กับหมดหมกไหมอ่ะตลอดเวลาเลยเป้ แต่พอเรามาพบว่าวันนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรอ๋อเพื่อพูดสิ่งดีๆให้คนเข้าใจนะคะหรือพบวิธีในการทำให้หัวใจของตัวเองดีขึ้นเออถ้าเรากล้ากลับมาพอใจกับภูมิใจความสามารถของตัวเองในตอนนี้ว่าไม่ต้องมีชีวิตอยู่เพื่อให้ใครๆยอมรับตัวเราได้แต่ขอให้มีชีวิตอยู่ในแบบที่เรากล้าพอใจและภูมิใจกับชีวิตของตัวเองได้อย่างสุดกำลังวันนี้อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงแต่ว่าพี่เกดก็ยังมีข้าวกินมีงานทำมีรายได้ดังนั้นจะถวิลหายศตำแหน่งเงินทองมากๆเหล่านั้นไปทำไมเนาะมันก็เลยทำให้เราตกผลึกคิดได้ว่าเออหลายๆคนดีใจที่ตัวเองเหนือกว่าคนอื่นพอใจที่เก่งกว่าภูมิใจที่เอาชนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สู้เอาเอาชนะได้ตำแหน่งเหนือกว่าเป็นคนที่ดูสูงส่งกว่าคู่แข่งมาได้
ค่ะ
ความรู้สึกดีเนี่ยเราเอาไปแขวนไว้กับการเปรียบเทียบและแข่งขันกับคนอื่นแทบทั้งชีวิตเลย
อืม
ดังนั้นในวันนี้สิ่งที่มันทำให้ หัวใจของพี่เกดมันเบาบางลงได้ แล้วก็รู้สึกว่ามีชีวิตอยู่ต่อไปได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดจากการที่เราเนี่ยเริ่มแข่งขันกับตัวเองนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของความสามารถเนี่ย พี่เกดใช้คำว่าเคี่ยวเข็น พี่เกดไม่ได้แข่งขันเนาะ
อืม
เห็นให้ตัวเองเนี่ยคงเส้นคงวาในการมีความสามารถที่จะออกไปทำมาหากินหารายได้
ค่ะ
ทำทุกอย่างให้เลี้ยงดูตัวเองได้
ค่ะ
แต่ในเรื่องของการเอาชนะใจที่ใฝ่ต่ำของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
พี่เกดทำมันเรื่อยๆ เพราะชีวิตมันเป็นเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าชีวิตที่ดีอะเนาะ มันก็ชีวิตมีสองส่วนคือร่างกายและจิตใจ
ค่ะ
ร่างกายคุณพัฒนาความสามารถ แต่จิตใจเนี่ยเราก็ต้องมีความสามารถในการออกแรงต้าน ให้เราไม่เป็นคนที่ไร้มโนธรรม ไร้คุณธรรมตรงเนี้ย ลองทำควบคู่กันไปนะ พี่เกดว่ามันเป็นการแข่งขันที่ดูน่าจะเลิศเลอ เพอร์เฟกต์ และก็แสนประเสริฐยิ่งกว่า เอาชนะคนอื่นมาแทบทั้งชีวิตแล้วฝึกนะคะ เอาชนะใจตัวเอง เวลามันจะตัดสินใจไปไขว่คว้าหาผลประโยชน์ในวิธีการที่ไม่น่ารักมาด้วย อันนี้พี่เกดว่าเราจะมีชีวิตที่ดีอย่างไร้ที่ติได้จริงๆเนาะ
ค่ะ ให้คุณผู้ฟังนะคะ อยากจะแชร์มุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมว่า อ่า เวลาที่เราเจอในเรื่องของการแข่งขันการสอบเข้าหรือว่าการประกวดประขันอะไรต่างๆ แล้วคุณมีประสบการณ์แบบ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมคนนี้แบบมัน มันชัดเจนจนน่าเกลียด คุณรู้สึกอย่างไร คุณผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้อย่างไร โทรมาพูดคุยกับเรานะคะ วันนี้ถ้าได้เป็นสายหน้าไมค์รับกิฟต์เซตนะคะ จาก ยู เอฟ ซี Velvet นะคะ เป็นเครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่ อร่อยกลมกล่อมแบบคลีนคลีนดื่มง่ายดีต่อสุขภาพด้วย โทรมาได้ที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม ค่ะ
We love to share.
วันนี้สายของเราน่าสนใจมากเลยค่ะ พี่เกดต้อนรับคุณผู้ฟัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เรียนสายกับคุณอะไรคะ
อ่าแบงค์ครับ
คุณแบงค์นะคะ ไหนลองเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยว่าในสมัยก่อนเนี่ยได้เจอเหตุการณ์ที่มันทำให้เราตะขิดตะขวงใจไม่โปร่งใสอย่างไรบ้าง
ก็อย่างปกตินะครับเราเวลาเราสอบงานที่เป็นหน่วยงานต่างๆอันนี้ทั้งรัฐและเอกชนเลยเนาะก็เราก็สอบมาตลอดเราก็เชื่อว่าเราอะเป็นแต่คนที่เป็นคนที่ค่อนข้างตั้งใจอ่านและทำให้มันได้อะครับเอ่อจนล่าสุดเนี่ยครับเหมือนงานที่เราอยากได้เราไปสอบเราฝ่าฟันตั้งแต่รอบข้อเขียนมาจนรอบทักษะพิเศษแล้วก็รอบสัมภาษณ์แล้วเราคิดว่าเราตอบได้ดีเราเราทำคะแนนได้เต็มเรานับข้อผิดได้เลยครับแต่พอเวลามันจะจะประกาศผลมาเรามีข้อสงสัยขึ้นมาว่าทำไมเราไม่ติดทั้งทั้งที่
อืม
อืมเราว่าเราโอเคอะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้แล้วบวกกับว่าเรารู้จักกับอ่าคนข้างในบางส่วนแล้วเลยไปถามว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยผมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าถึงไม่ติด
ค่ะ ค่ะ
เขาก็มากระซิบต่อว่า น้องทำได้เต็มนะทำได้เยอะด้วย
เอ้า
มันมีเรื่องภายในเกิดขึ้นเขาขอคนคนนี้เข้าไปก่อน
โอ้โห แล้วการสอบที่ทุ่มเทผ่านมาเยอะแยะมากมายก็เป็นแค่ปาหี่อย่างเงี้ยเหรอคะ
คงอย่างนั้นนะผมก็เลยรู้สึกแบบเฟลมากเราก็
อืม
เราจะทำแบบเขาเราก็ทำได้นะในเมื่อเราก็มีคนรู้จักแบบเหมือนกันเรา
ค่ะ อืม
ได้ แต่เราเลือกที่จะบอกว่าเราอยากไปอย่างความภาคภูมิเรารู้สึกอยากทำอะไรให้มันรู้สึกว่า ด้วยตัวเราและสบายใจมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
โดนกระแสนะครับมีคนบอกว่าโอ้ไม่ฉลาดเลยนะ
อืม
น้องไม่ทำแบบน้องหรอกอะไรเงี้ยครับ
อืม คือเหมือนบางคนบอกว่าทำไมเราไม่รู้จักใช้วิธีเส้นมันจะได้ง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่านั่นแหละครับ
อืม
<laughs>
โถเอ๋ย แล้วปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ก็ อาจจะได้สอบได้แล้วครับแต่ไม่ได้หน่วยงานที่หวังไว้แต่ก็เป็นหน่วยงานใกล้เคียงกันฮะ
ค่ะ โอ้โห อันนี้จริง
แล้วก็
ค่ะ
ก็ถือว่าเราเข้ามาคนก็ยังคือขนาดจะเป็นคนละหน่วยงานกันนะคนก็ยังมาถามว่าน้องเข้ามาไงเส้นหรือเปล่าฝากใครไหม
อี
จากใครด้วยซ้ำก็หลุด
อี
ใช่
ว้ายแสดงว่าหน่วยงานที่ทำงานกันหลายๆคนเหล่านั้นก็คือที่เข้ามาคือผ่านการเส้นเหรอคะ
ใช่ฮะ
พี่เกดฟังแล้วทำไมสังคมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่ค่ะ คืออันเนี้ยสูดหายใจลึกๆเนาะ มันอาจจะเป็นความจริงที่ปวดร้าวเนาะ มันคือเรื่องจริงเป้ มัน มัน มันเป็นเรื่องแบบนี้จริงๆ แต่สิ่งหนึ่งอะค่ะ ที่ เอ่อ คำพูดที่เขามาตัดสินเราว่าแบบ เอ้ย มันไม่ฉลาดเลยเนี่ย พี่เกดจะบอกว่าคุณแบงค์ฉลาดมาก ฉลาดทั้งในทางโลกในความสามารถและในเกมกรรมเนาะ อ่า อย่างคนที่บูชาในเรื่องของการใช้ความฉลาดแบบผิดๆนะคะ แต่มีจิตใจที่แสนจะเป็นพิษเนี่ย พี่เกดว่าเขาไม่ได้ฉลาดอย่างแท้จริง คือคนที่แบบเหมือนเขาเรียกว่าคนโง่ที่ดูเหมือนจะฉลาดแค่นั้นเอง แต่สำหรับคุณแบงค์เนี่ยฉลาดอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยสูดหายใจลึกๆ ถามว่าในวันนี้ หน่วยงานที่ตัวเองทำอยู่ งานที่ตัวเองทำอยู่ที่คุณแบงค์ทำอยู่เนี่ย คุณแบงค์พอใจและภูมิใจกับมันหรือไม่ ถ้าคำตอบมันบอกว่าเฮ้ยผมภูมิใจนะ อย่างน้อยผมก็ไม่ได้ขี้โกงใครมา อันนี้พี่เกดว่ามันเป็นชีวิตที่เจ๋งที่สุดในการทำงานละนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่เราอาจจะไม่ได้อยู่ในหน่วยงานที่แบบเขาบอกว่าโอ้ต้องอยู่ในหน่วยงานนี้ถึงจะมีเกียรติมีชื่อเสียงมีโอกาสที่ดี นั่นคือโอกาสที่ดีทางทางอะไรก็ไม่รู้ที่มันเต็มไปด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าการปูหินกรวดนะคะ ที่ดูเหมือนจะเป็นเพชรเนาะ แต่มันเป็นกรวดที่มันพาชีวิตเราไปสู่จิตใจที่ต่ำตมบิดเบี้ยว แต่ณวันเนี้ยงานที่คุณแบงค์ทำงานที่เรามีอยู่ เอ่อ เงินเดือนที่เราได้มานะคะ สิ่งที่เราทำประโยชน์ให้กับองค์กรเนี่ย มันเต็มไปด้วยทิศทางแบบไหน ถ้ามันเป็นทิศทางที่มีคุณธรรมเนี่ย พี่เกดว่า มันจะไม่เราจะไม่ไปให้ค่าให้ราคากับตำแหน่งที่ได้ชัยชนะที่มีที่เรารู้สึกว่ามันสูงกว่าคนอื่นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้วิธีการสกปรกไม่ได้ใช้หัวใจที่ไม่น่ารักในการได้มันมาชัยชนะเนี่ยถ้ามีได้ใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดีกว่าถ้าทำได้ใครๆก็อยากทำแต่คุณคุณแบงค์นะคะทำให้พี่มองเห็นว่าเออเราเป็นคนที่ได้ชัยชนะในทิศทางและท่าทีของคนที่มีจิตใจแบบไหนและคุณแบงค์ก็ใช้จิตใจที่แสนประเสริฐในการขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองหลายๆคนอาจจะใช้วิธีการที่บอกว่าฉลาดแกมโกงในการขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองแต่วันเนี้ยเราเป็นคนที่ใช้คำว่าดีดีอย่างไม่มีข้อแม้กับชีวิตตัวเราดังนั้นพี่เกดขอ อวยพรแล้วกันเนาะแบบขอ
ปรบมือ ปรบมือให้ในความซื่อสัตย์แล้วก็ในความที่เรามีทางเลือกที่จะสามารถเป็นทางลัดได้แต่เราเลือกที่จะภูมิใจแม้จะได้ในสังกัดที่เราอาจจะไม่ได้หมายมั่นเอาไว้เป็นอันดับแรกแต่อย่างน้อยเราก็ภูมิใจเนาะพี่เกดเนาะ
มากพี่
อืม
ในตัวคุณมากและ
ค่ะ
บอกเลยทำนายในฐานะนักพยากรณ์สาวเลยชีวิตคุณจะไม่มีตกต่ำและจะสูงส่งขึ้นด้วยหัวใจที่สูงของตัวคุณเองอย่างแน่นอนอมเพียง
เย้นะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณแบงค์ได้รับไปด้วยนะคะ ยู เอฟ ซี Velvet นมข้าวโอ๊ตขนาดใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร พกพาสะดวกอุดมด้วยคุณประโยชน์มีเบต้ากลูเคนเป็นใยอาหาร ทำให้อิ่มท้องค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย พร้อมส่งความอร่อยถึงบ้านแล้ววันนี้นะคะ สามารถสั่งได้ที่ Lazada Shopee Facebook ยู เอฟ ซี Cafe หรือว่า ไลน์ at ยู เอฟ ซี Online เดี๋ยวคุณแบงค์ถือสายพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ในการรับของรางวัลนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับหลายๆท่านที่ฟังอยู่และอาจจะมีประสบการณ์แบบคุณแบงค์เนาะพี่เกดเนาะ
ใช่ ทิ้งความเจ็บใจไปนะคะแล้วขอให้ภูมิใจกับความน่ารักของจิตใจตัวเองเนาะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
We love to share.